สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับคุณครูกมลพันธ์ลาภทวี หรือครูส้มนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องค่าประจำหลักของทศนิยม ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เรามักจะพบการใช้จำนวนที่อยู่ในรูปทศนิยมเนี่ยมากมายกันเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ใบแจ้งปรับราคาน้ำมัน ใบแจ้งค่าไฟฟ้า ถ้านักเรียนลองสังเกตนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ในใบแจ้งปรับราคาน้ำมันเนี่ย ราคาน้ำมันต่อลิตรเนี่ยค่ะ เขาตัวเลขที่เขาใช้ส่วนมากจะเป็นทศนิยมนะคะ ส่วนใบแจ้งค่าไฟฟ้าก็เหมือนกันค่ะ ตัวเลขที่เขาใช้ก็มักจะเป็นเลขจุดทศนิยมนะคะ ต่อมาเรามาดูกันก่อนว่าทศนิยมเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะ ทศนิยมเรารู้กันอยู่แล้วว่าจะประกอบไปด้วยสองส่วน ก็คือส่วนที่เป็นจำนวนเต็มกับส่วนที่อยู่หลังจุดทศนิยม ซึ่งระหว่างสอง สองส่วนเนี้ยจะมีจุดทศนิยมมาขั้นอยู่ระหว่างกลางค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดสามห้า เขาก็มีส่วนที่เป็นจำนวนเต็ม และส่วนที่อยู่หลังจุดทศนิยมค่ะ เรามาดูเลขโดดที่อยู่ในแต่ละหลักของ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่ห้าแปด กันนะคะ ว่ามีความหมายและมีค่ายังไง เรามาดูกันค่ะ เราดูที่ส่วนที่เป็นจำนวนเต็มกันก่อนนะคะ อย่าง สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ ก็เริ่มที่ตัวแรกกันก่อนค่ะ สี่ อยู่ในหลักร้อย โดยที่ สี่ มีค่าเป็น สี่ คูณ หนึ่งร้อย เก้า อยู่ในหลักสิบ โดยที่ เก้า มีค่าเป็น เก้า คูณ สิบ เจ็ด อยู่ในหลักหน่วย โดยที่ เจ็ด มีค่าเป็น เจ็ด คูณ หนึ่ง ต่อมาส่วนที่อยู่หลังจุดทศนิยม ก็คือ แปด สาม ห้า เราดูที่ตำแหน่งแรกกันก่อนค่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ก็คือ แปด แปด เป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง อยู่ในหลักส่วนสิบ โดยที่ แปด มีค่าเป็น แปด คูณเศษหนึ่งส่วนสิบ สาม เป็นทศนิยมตำแหน่งที่สอง อยู่ในหลักส่วนร้อย โดยที่ สาม มีค่าเป็น สาม คูณเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย ห้า เป็นทศนิยมตำแหน่งที่สาม อยู่ในหลักส่วนพัน โดยที่ ห้า เนี่ยมีค่าเป็น ห้า คูณเศษหนึ่งส่วนหนึ่งพัน ถ้าเราจะเขียนให้เขาอยู่ในรูปเลขยกกำลัง อย่าง สี่ คูณ หนึ่งร้อย ก็จะได้ว่า หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะเป็น สี่ คูณ สิบ ยกกำลัง สอง ต่อมาก็เก้าคูณสิบ ก็คือเก้าคูณสิบยกกำลังหนึ่ง และเจ็ดคูณหนึ่งหรือเจ็ดคูณสิบยกกำลังศูนย์ ต่อมานะคะแปดคูณหนึ่งส่วน เศษหนึ่งส่วนสิบ หรือเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังหนึ่ง ต่อมาสามคูณเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยก็เศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสองและ ห้าคูณเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสาม เรามาพิจารณากันต่อนะคะในเลข สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดสามห้า เนี่ยเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้นะคะเราก็ดูส่วนที่เป็นจำนวนเต็มกันก่อน แล้วค่อยดูส่วนที่อยู่หลังจุดทศนิยม เริ่มตั้งแต่หลักแรกกันเลยดีกว่าก็คือหลักร้อยเลขสี่ หลักร้อยก็คือสี่คูณสิบยกกำลังสองเพราะค่าประจำหลักเขาคือสิบยกกำลังสองนะคะ แล้วเราก็บวกด้วยหลักต่อมาเลยก็คือหลักสิบ หลักสิบเขาค่าประจำหลักก็คือสิบยกกำลังหนึ่งก็เป็นเก้าคูณสิบ ต่อมาก็บวกเจ็ดคูณหนึ่ง และก็บวกแปดคูณเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังหนึ่ง คือส่วนที่อยู่หลังจุดทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นตำแหน่งที่สอง ก็คือสามคูณเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสอง และต่อมาก็บวกห้าคูณเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสามค่ะ จากในรูปการกระจายเมื่อกี้นะคะเราจะเห็นว่าค่าประจำหลักเนี่ยเขาจะมีทั้งส่วนที่เป็นจำนวนเต็มและส่วนที่อยู่หลังจุดทศนิยม ส่วนที่เป็นจำนวนเต็มเขาก็มีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย หลักหมื่นหลักแสนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ส่วนส่วนที่อยู่หลังจุดทศนิยมก็จะมีหลักส่วนสิบหลักส่วนร้อยหลักส่วนพันหลักส่วนหมื่นหลักส่วนแสนไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ แล้วยังไงเรามาดูกันที่ส่วนที่เป็นจำนวนเต็มกันก่อน หลักหน่วยค่าประจำหลักเขาคืออะไรก็คือ หนึ่งนั่นเองค่ะหลักหน่วย ส่วนหลักสิบก็คือสิบค่ะ สิบยกกำลังหนึ่งนั่นแหละค่ะ หลักร้อยก็เป็นสิบยกกำลังสอง หลักพันก็เป็นสิบยกกำลังสาม และเรามาดูส่วนที่อยู่หลังจุดทศนิยมกันค่ะเราดูกันที่ตำแหน่งแรกก่อนตำแหน่งที่หนึ่งก็คือหลักส่วนสิบ ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังหนึ่ง หลักส่วนร้อยก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสอง หลักส่วนพันก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสาม และ หลักส่วนหมื่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสี่ ถ้าหลักส่วนแสนก็เศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังห้าไปเรื่อยๆค่ะ แล้วถ้าเราถามว่า ค่าประจำหลัก ของทศนิยมตำแหน่งที่ ตำแหน่งที่ สิบห้าเนี่ย เขาจะมีค่าเป็น เท่าไหร่คะ ถ้าเราสังเกตนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งหลักส่วนสิบเนี่ย ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังหนึ่ง พอเป็นตำแหน่งที่สองก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสอง ตำแหน่งที่สามก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสาม ตำแหน่งที่สี่ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสี่ แล้วถ้าถามว่าค่าประจำหลักของทศนิยมตำแหน่งที่สิบห้าล่ะ จะมีค่าประจำหลักเป็นเท่าไหร่ ถ้าให้เดา ก็คือมีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสิบห้านั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ ในตัวอย่างนี้นะคะ สองร้อยแปดจุดศูนย์เจ็ดห้า ถ้าเราเขียนในรูปกระจายเราก็จะได้ดังนี้นะคะ อย่างหลักแรกเลยคือหลักร้อย สองก็สองคูณสิบยกกำลังสอง บวกกับศูนย์คูณสิบคือค่าประจำหลักนะคะ บวกแปดคูณกับค่าประจำหลักก็แปดคูณหนึ่งเขาอยู่หลักหน่วย ต่อมาส่วนที่อยู่หลังจุดทศนิยมคือ ศูนย์ เจ็ด ห้า ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง คือ ศูนย์ ก็คูณเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังหนึ่ง บวกกับทศนิยมตำแหน่งที่สองก็คือเจ็ดคูณเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสอง บวกกับทศนิยมตำแหน่งที่สามก็คือห้าคูณเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสาม แล้วเขาถามว่าแล้วค่าประจำหลักของเจ็ดล่ะเป็นเท่าไหร่ ค่าประจำหลักของเจ็ดในที่นี้ ลองเดากันสิคะว่าเขาจะเป็นเท่าไหร่ เขาก็คือ เศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสองค่ะ เมื่อเรารู้ว่าค่าประจำหลักเขาคือเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสองแล้ว แล้วทีนี้เราหาค่าของเขา ค่าของเขามีค่าเป็นเท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสองเขาก็คือเลขทศนิยมตำแหน่งที่สอง เขาก็จะมีค่าว่า เจ็ดคูณเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสองเนี่ย เท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์ นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ฝึกคิด ให้นักเรียนนะคะ ได้คิดค่ะ ลองคิดกันดูนะคะ เมื่อกี้เรายกตัวอย่างให้แล้ว ทีนี้เรามาลองคิดกันดูว่า ครูให้โจทย์ไปว่า แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม เนี่ย ถ้าเราจะเขียนให้อยู่ในรูปกระจาย จะเขียนได้ยังไง และค่าประจำหลักของสามเขาเป็นเท่าไหร่ แล้วสามเขาเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ลองให้นักเรียนคิดกันดูค่ะ ให้เวลาสัก สามสิบวิก็พอแล้วมั้ง ง่ายดิ ง่ายนะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่าหมดเวลาแล้ว ทำได้กันไหมคะ ทำได้กันไหมคะ เรามาดูกันค่ะ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม เราก็เริ่มที่หลักแรกกันเลยคือเลขแปดใช่ไหมคะ เขาอยู่หลักสิบ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม ก็จะได้ว่า แปดคูณ สิบ ยกกำลังหนึ่งเพราะแปดอยู่หลักสิบ ค่าประจำหลักของเขาก็คือ สิบ ยกกำลังหนึ่ง บวกกับหลักต่อไปก็คือหลักหน่วย ก็คือ เจ็ดคูณหนึ่ง หรือ เจ็ดคูณสิบ ยกกำลังศูนย์ก็ได้นะคะ แล้วต่อมาส่วนที่อยู่หลังจุดทศนิยมก็คือ ศูนย์ กับ สาม ศูนย์ อยู่ตำแหน่งแรก ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบ ยกกำลังหนึ่ง และ สาม คือตำแหน่งที่สองก็คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบ ยกกำลังสอง เราเขียนได้อยู่ในรูปกระจายแบบนี้นั่นเองค่ะ ต่อมาเขาถามว่าค่าประจำหลักของสามเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เด็กๆตอบได้เท่าไหร่คะ เขาก็คือค่าประจำหลักของสามเนี่ยเขาเป็นทศนิยมตำแหน่งที่สองเนาะ เขาก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสองนั่นเองค่ะ แล้วต่อมาเขาถามว่าแล้วทีนี้สามมีค่าเป็นเท่าไหร่ เรารู้ค่าประจำหลักแล้ว เรารู้ว่าเขาอยู่ ตำแหน่งไหน เขาคือทศนิยมตำแหน่งที่สอง เขาก็จะได้ว่าสามเนี่ยคูณเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสอง เขาก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม นั่นเองค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะ ทีนี้ เรารู้ค่าประจำหลักแล้ว ยกตัวอย่างให้แล้ว เราลองฝึกคิดกันแล้ว ทีนี้ครูลองให้แบบฝึกหัด ให้เด็กๆได้ลองกลับไปคิด ลองกลับไปทบทวน ไปฝึกทำเป็นการบ้านกันนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ไม่ยากนะคะ มีสามข้อใหญ่เลยและสองข้อย่อย ไปลองหัดทำกันดูนะคะ สรุปค่าประจำหลักของทศนิยมกันนะคะ ค่าประจำหลักของทศนิยมเนี่ย ก็จะมีส่วนที่เป็นจำนวนเต็ม และส่วนที่อยู่หลังจุดทศนิยม ส่วนที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ย ก็จะมีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น ไปเรื่อยๆเลยค่ะ และส่วนที่อยู่หลังจุดทศนิยม ก็จะมีหลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย หลักส่วนพัน หลักส่วนหมื่น หลักส่วนแสนไปเรื่อยๆเช่นกัน ทีนี้หลักหน่วยค่าประจำหลักของเขาก็คือหนึ่งหรือสิบยกกำลังศูนย์ หลักสิบก็คือสิบหรือสิบยกกำลังหนึ่งเนาะ หลักร้อยก็คือสิบยกกำลังสอง หลักพันก็คือสิบยกกำลังสาม ถ้าหลักหมื่นหลักแสนเขาก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ส่วนที่อยู่หลังจุดทศนิยม หลักส่วนสิบ ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังหนึ่ง หลักส่วนร้อยทศนิยมตำแหน่งที่สองก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสอง หลักส่วนพันทศนิยมตำแหน่งที่สามก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสาม หลักส่วนหมื่นทศนิยมตำแหน่งที่สี่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสี่นั่นเองค่ะ ทีนี้เราเรียนเรื่องค่าประจำหลักของทศนิยมกันไปแล้ว ต่อไปชั่วโมงหน้าเราจะไปเรียนค่าสมบูรณ์ของทศนิยมและการเปรียบเทียบทศนิยมกันนะคะ สำหรับวันนี้ มีการบ้านไว้ให้ไปลองฝึกคิดต่อ อย่าลืมไปทำกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันชั่วโมงหน้านะ